บุรีรัมย์ เมืองแห่งอารยธรรมอีสานใต้ เป็นดินแดนหนึ่งซึ่งเคยรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยทวารวดี จนล่มสลายเมื่อปลายสมัยลพบุรี จวบจนถึงสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช แห่งกรุงธนบุรี มีบันทึกเหตุการณ์เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ครั้งดำรงพระยศเป็นพระยาจักรี ยกทัพมาผนวกพื้นที่ส่วนนี้เข้าด้วยกัน และรวบรวมผู้คนตั้งเป็นเมืองขึ้น ชื่อว่าเมืองแปะ ตามชื่อต้นแปะ ต้นไม้ประจำจังหวัดในปัจจุบัน ครั้นถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้เปลี่ยนชื่อให้เป็น เมืองบุรีรัมย์ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม
บุรีรัมย์เดี๋ยวนี้เลิกทำน้ำกิน ท้องฟ้าก็มีนกบิน บนดินแล้วก็มีข้าวเหนียว สาวสวยแก้ม
เมืองแห่งปราสาทสองยุคได้รับการคัดเลือกเป็นเมืองต้องห้ามพลาด เมืองที่มีความงดงามและอลังการของอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ปราสาทบนยอดภูเขาไฟที่สวยที่สุด เมืองที่รับการพัฒนาด้านการกีฬา มีสนามฟุตบอลไอโมบายสเตเดียมที่ผ่านมาตรฐานระดับ world class จากฟีฟ่าและได้รับการบันทึกลงกินเนสบุ๊กว่าเป็นสนามฟุตบอลในระดับฟีฟ่าแห่งเดียวในโลกที่ใช้เวลาก่อสร้างน้อยที่สุดคือ สองร้อยห้าสิบหก วัน จังหวัดบุรีรัมย์มีสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบนพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ เป็นสนามระดับมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ เกรด หนึ่ง และ เอฟ ไอ เอ็ม เกรด เอ สามารถแข่ง เอฟ หนึ่ง และ โมโต จี พี
น้ำกินก็ไม่เคยตำน้ำกิน
ภายใต้วิสัยทัศน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิทักษ์ชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่รักของประชาชน ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้การบังคับบัญชาของพลตำรวจตรีสุวรรณเอกโพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์และรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์แบ่งความรับผิดชอบรับผิดชอบตามลักษณะงานและหน้าที่ความรับผิดชอบดังนี้ พันตำรวจเอกฉัตรวัฒน์แสงเพชรรับผิดชอบงานด้านกฎหมายงานสอบสวนและจเรตำรวจพันตำรวจเอกประยุทธ์โพแก้วกุลรับผิดชอบงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณรับผิดชอบด้านการบริหารพันตำรวจเอกชาญชัยพงษ์พิชิตกุลรับผิดชอบด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมพันตำรวจเอกสุรชัยสังขพัฒน์รับผิดชอบด้านความมั่นคง มีสถานีตำรวจในพื้นที่รับผิดชอบจำนวนสามสิบสี่สถานีแบ่งเป็นระดับผู้กำกับการเป็นหัวหน้าจำนวนยี่สิบหกสถานีระดับสารวัตรใหญ่เป็นหัวหน้าจำนวนห้าสถานีและระดับสารวัตรเป็นหัวหน้าจำนวนสามสถานีมีข้าราชการตำรวจในปกครองรวมทั้งสิ้น สองพันหกร้อยสิบหก นายชั้นสัญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นายชั้นประทวนจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นาย จังหวัดบุรีรัมย์มีพื้นที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบสาม ตารางกิโลเมตรแบ่งเป็น ยี่สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตำบล สองพันสองร้อยสิบสอง หมู่บ้าน จากการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเมืองแห่งกีฬา สปอร์ตซิตี้ภารกิจในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์จึงเป็นบทบาทและภาระหน้าที่สำคัญของตำรวจจังหวัดบุรีรัมย์ในการนำภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจของหน่วยให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สถานภาพอาชญากรรมสถิติความผิดในคดีอาญาที่สำคัญคดีสี่กลุ่มสถานความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศในรอบเดือนห้วงตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับแจ้ง สองร้อยสิบหก รายจับกุม สองร้อยหนึ่ง คดีเป้าหมายร้อยละ แปดสิบแปดจุดเก้าสี่ ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์สามารถดำเนินการได้ร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ดห้า ฐานความผิดเกี่ยวกับทรัพย์รับแจ้ง สามร้อยหกสิบสี่ คดีจับกุม สองร้อยหกสิบเอ็ด รายเป้าหมายร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดห้าห้า ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์สามารถดำเนินการได้ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ฐานความผิดพิเศษรับแจ้ง สองร้อยห้าสิบหก คดีจับกุม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายคดีความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหายจับกุม ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ราย สถานภาพอาชญากรรมสถิติการปราบปรามจับกุมคดีอาชญากรรมพิเศษตั้งแต่ตุลาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์มีผลการปฏิบัติดังนี้ การปราบปรามจับกุมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวม เก้าสิบสอง คดี จับกุมได้ หกสิบสาม คดี ไม้พยุงจับกุมได้ สามสิบแปด คดี ไม้กระยาเลย จับกุมได้ สิบแปด คดี บุกรุกพื้นที่ป่า จับกุมได้ เจ็ด คดี การปราบปรามแรงงานต่างด้าว หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย รวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คน การรับแจ้งการครอบครองงาช้างตามแผนการค้างาช้าง การรับแจ้งในห้วงที่ผ่านมารวมทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบเก้า ราย งาช้างสมบูรณ์ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิ่ง งาช้างท่อน หนึ่งร้อยหกสิบ ท่อน ผลิตภัณฑ์งาช้าง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ชิ้น การจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับค้างเก่า ซี ซี โอ ซี ยอดหมายทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าร้อยสาม หมาย จับกุมได้ หนึ่งพันหกร้อยสอง หมาย คิดเป็นร้อยละ สิบห้าจุดสองห้า ผลการปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้วงตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์สามารถจับกุมยาเสพติดได้ทั้งสิ้น สองพันเก้าสิบสี่ คดี โดยแยกเป็นข้อหาเสพ เก้าร้อยยี่สิบสี่ ราย ข้อหาหลัก สามร้อยหกสิบแปด ราย ยึดทรัพย์มูลค่า เก้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบห้า บาท ด้านการแสวงหาความร่วมมือจากภาคประชาชน เพื่อนำมาช่วยงานตำรวจในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปปสองตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์จึงได้นำตัวแบบระบบการบริหารจัดการรายกรณี บี ซี เอ็ม Model บุรีรัมย์ Case Management Model เป้าหมายสูงสุด บุรีรัมย์สันติสุขบนความพอเพียงเพื่ออนาคตลูกหลานชาวบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกันสายเลือดเดียวกันปัจจัยแห่งความสำเร็จเก้าประการโดยจัดทำโครงการบุรีรัมย์สันติสุขหลุดพ้นอาชญากรรมภายใต้กรอบแนวความคิดเรื่องการจัดตั้งชุดคุ้มครองหมู่บ้านหรือเรียกว่าชคบโดยเริ่มจากการแบ่งหมู่บ้านเป็นคุ้มต่างๆมีหัวหน้าคุ้มเป็นผู้นำจากนั้นจะทำการค้นหาบุคคลที่มีความสามารถในการนำและดูแลความเรียบร้อยของหมู่บ้านโดยจะเป็นประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นๆที่เคยผ่านการฝึกอบรมเป็นอาสาสมัครต่างๆอาทิเช่นอปพรอสมอาสาสมัครพัฒนาสังคมตำรวจบ้านและกลุ่มสตรีโดยมีคณะกรรมการหมู่บ้านฝ่ายรักษาความสงบดูแลอีกชั้นหนึ่งรวมเป็นชุดคุ้มครองหมู่บ้านขึ้นตรงกับผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้บัญชาการชุดคุ้มครองหมู่บ้านโดยมีข้าราชการตำรวจฝ่ายปกครองและข้าราชการจากส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการฝึกยุทธวิธีและคำปรึกษา ระดับตำบลจะจัดตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการตำบลมีกำนันเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการตำบลในส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อยโดยมีนายกเทศมนตรีหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้อำนวยการศูนย์ ระดับอำเภอจะมีนายอำเภอเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอมีผู้กำกับการสถานีตำรวจเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์และข้าราชการส่วนอื่นๆในอำเภอเป็นกรรมการศูนย์ในส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการออกคำสั่งในลักษณะนี้จังหวัดจะใช้คำสั่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมนเพื่อรับรองสิทธิหน้าที่และให้มีกฎหมายรับรองอย่างถูกต้องและเป้าหมายของความสำเร็จเป็นปัจจัยข้อที่เจ็ดคือการหลุดพ้นจากอาชญากรรมนั่นคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเต็มร้อยละร้อยหรือร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมีความเป็นไปได้จากหลายหมู่บ้านที่มีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมปัญหาในหมู่บ้านถูกจัดการโดยประชาชนหรือชุดคุ้มครองหมู่บ้านและชุดเฉพาะกิจศูนย์ปฏิบัติการตำบลการดำเนินการดังกล่าวสามารถแก้ปัญหากรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีกำลังพลไม่เพียงพอหรือไม่ครอบคลุมพื้นที่และเป้าหมายจำนวนประชากร จากสถานภาพอาชญากรรมและการพัฒนาเมืองของจังหวัดบุรีรัมย์และการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์มีการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลยานพาหนะและการบริหารจัดการเพื่อจะได้ระดมสรรพกำลังพลทุกภาคส่วนภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยงานตำรวจมีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการตามลักษณะงานเพื่อรองรับการพัฒนา และขับเคลื่อนนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไปสร้างความผาสุกให้กับพี่น้องประชาชนตลอดไป
ตำรวจไทย